เอาความลับการทำคอนเทนต์แบบเล่าเรื่องที่ใครใช้ใครก็ปังมาเล่าให้ฟัง ไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์แบบไหน จะพูดหน้ากล้อง บล็อก หรือว่าจะสร้างสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรใช้ได้หมด เป็นสูตรที่โคตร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 ง่ายเลยจำให้ดีนะ เป้าหมายบวกอุปสรรคบวกจุดเปลี่ยนบวกผลลัพธ์บวกสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกครั้งนะ เป้าหมายบวกอุปสรรคบวกจุดเปลี่ยนบวกผลลัพธ์บวกสิ่งที่ได้เรียนรู้
เป้าหมายคือหัวข้อของคลิปที่จะทำให้คนรู้ว่าจะได้ดูอะไร อุปสรรคคือสิ่งที่มาขัดขวางการไปถึงเป้าหมาย จุดเปลี่ยนคือการกระทำหรือเหตุการณ์ที่ขจัดอุปสรรคนั้นทิ้งไป ผลลัพธ์คือผลที่เกิดจากการกระทำหรือเหตุการณ์นั้น สิ่งที่ได้เรียนรู้คือบทสรุปจากเรื่องราวทั้งหมด ตัวอย่าง ปีนี้จะต้องหัดพูดจีนให้คล่องให้ได้ แต่ที่ทำงานไม่มีโอกาสได้ใช้ แล้วงานก็หนักมากจนไม่มีเวลาไปเรียน ไหนๆก็อยากไปจีนอยู่แล้ว งั้นก็เปลี่ยนงานไปทำงานบริษัทจีนเลยละกัน วันๆหนึ่งทำงานถึง 3 ทุ่ม เพราะต้องนั่งแปลประชุมที่อัดเสียงไว้ แต่ก็ได้ผลครึ่งปีก็พูดกับเจ้านายรู้เรื่องแล้ว ถ้าอยากจะทำอะไรให้เป็นเร็ว จะต้องหาสถานการณ์ที่บังคับตัวเองให้ได้ฝึก ไปดูตัวอย่างจริงของพี่เปี๊ยกกัน
เป้าหมาย อยากจะตื่นมาไลฟ์ตอนเช้าจะได้มีเวลาช่วงอื่นไปทำงาน อุปสรรค ฮัลโหล สมัครไปเลย เฮ้ย เรื่องแบบนี้ไม่ต้องถามพี่ก็ได้ โอเคครับ ครับ ครับ จุดเปลี่ยน ผลลัพธ์ สวัสดีนะครับ ไม่เคยเจอกันเลย กดศูนย์มาหน่อย ใช้พลังงานของเราเนี่ยจะดีกว่า ก็จบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ โทษครับพี่ครับ เดี๋ยวรีบเลื่อนรถให้นะครับ จะปิดเสียงโทรศัพท์ก็ปิดไป แต่ต้องแน่ใจว่าไม่จอดรถซ้อนคัน